มาเปลี่ยนโช้คกันนะครับ AE110 นี่เลยโช้คมอนโล4ต้น มาดูกันนะครับ ถอดโช้คหลังนะครับ อันดับแรก ถอดเบาะ ปึ๊บ นี่นะครับ ยกออกมาเลยนะครับ แล้วมันจะมีน็อตอยู่ ตรงนี้ 1 2 ตรงฝั่งนั้นเป็น3ตัวนะครับ น็อตออก3ตัวปึ๊บ ยกเบาะขึ้น ทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ มีหัวน็อตตรงนี้สองข้างคลายออกเลยนะครับ นี่นะครับน็อตเราก็คลายออกไปครึ่งหนึ่งทั้ง3ตัว ครับ ยกรถปึ๊บแล้วก็ถอดล้อ นี่นะครับโช้คเดิมหมดสภาพ ครับถอดล้อเอาขอบล้อรองกับตัวถังไว้ กันพลาดนะครับ อันดับแรกถอด ปกติจะมีสายเบรกตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นดรัมเบรก อันนี้เป็นดิสเบรกไม่มีนะครับ เราก็ยิง เอาลูกหมาก ออก ปึ๊บ นี่อย่างง่ายเลยครับ เสร็จแล้วก็มีน็อตโช้คเบอร์17เราก็ยิงออกทั้งหมด ปึ๊บ เสร็จแล้ว มันต้องยกนิดนึง เพื่อเอาน็อตออกนะครับ เราเอาน็อตออกแล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็ มา ตำแหน่งนี้นะครับ เอาน็อตออก ปึ๊บ แล้วก็มีคนหนึ่งจับ หรือไม่ก็ มือหนึ่งไขมือหนึ่งจับนะครับ พอถอดออกมาปุ๊บ วิธีถอดสปริงก็คือ เอาตรงนี้ ไอตัวบีบสปริง ซื้อในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ นำมาเกาะกับขาสปริง แล้วก็ใช้บล็อก ยิงเข้าไปเพื่อให้สปริงมันหนีบไม่ดีดนะครับ แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ออก ผมทำ ครับ พอถอด พอเกาะเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ ปึ๊บ อย่างนี้ จะมีน็อต แล้วมีบ่า มีบาร์แบบนี้นะครับ1ตัว ก็มีฝา แล้วก็เขย่าเขย่าออกได้เลย ปึ๊บ วิธีประกอบกลับนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปทุกชิ้นตามที่ ถอดออกมาตอนแรกนะครับ นี่ถอดน็อตออก ยางกันฝุ่นอันเดิมสภาพดีก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ปึ๊บเอาสปริงใส่ นี่นะครับฐานรองสปริงมันต้องใส่ให้มันพอดี ปึ๊บเข้าไปเราก็ดู ฐานตรงนี้ โอเค แล้วก็ดูว่าฝาโช้คถอด ตำแหน่งไหนใส่ตำแหน่งเดิมนะครับไม่งั้นมันใส่ข้างบนไม่ได้ นี่น็อตผมอยู่แบบนี้ เราใส่น็อตเข้าไป พอยิงกลับไปปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวเราก็คลายที่ล็อกสปริงนะครับ โอเค เรียบร้อยพร้อมประกอบ ปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้ากลับเข้าไปที่รถ เนี่ยเราดูตรงฝาตรงนี้ น็อตอยู่ตำแหน่งไหนก็ใส่ตำแหน่งนั้น นี่นะครับขันน็อตไว้หลวมๆก่อน ปึ๊บนี่โช้คใหม่เข้าไปแล้ว อันดับต่อไป ใส่น็อตตัวล่าง ผมทำมือเดียวนะครับขอแป๊บนึงนะครับตัวช่วยงัดให้น็อตมันเข้าข้างล่างเข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ตัวบน โช้คหลังมันมุมแคมเบอร์มันดันอยู่นิดนึง เข้าไปแล้วนะครับน็อตตัวบน ปึ๊บตัวล่างก็เข้าไป นี่นะครับน็อต แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปให้หมด ปึ๊บ พวกแม็กกันโครง เรียบร้อย แล้วก็ประกอบยิงน็อตแน่น นะครับพอน็อตเข้าไปทุกที่ปึ๊บ ขันแน่นนะครับ ออกได้ปุ๊บเอา แจไขล็อกแน่นอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเป๊ะ นี่นะครับคือสาเหตุหลักที่ต้องเปลี่ยนโช้คเดิมตายสนิท นี่ลงไม่มีขึ้นไม่มีเด้ง นี่นะครับของใหม่ ขึ้นปุ๊บก็เป็นโช้คแก๊สแก๊สทั้งคู่นะครับแต่คันเก่าแก๊สหมด เนี่ยมีซ่อมมา โอเคใส่ประกอบกับเหมือนวิธีตอนแรกนะครับปึ๊บน็อตทุกตัวต้องกวดแน่นอีกทีหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วน็อตด้านในไขล็อกแน่นให้เรียบร้อย นะครับทั้งสองข้าง เบาะหลังนะครับเมื่อกี้เรายกออกมาจากเขี้ยวล็อกข้างหลัง เบาะนี้ ตอนใส่ก็ ดึงเบลต์ออกมาทั้งสองข้างนะครับ มืดนิดนึง ให้ซีทเบลต์มันออกมาอย่างนี้ ปึ๊บทั้งสองข้าง แล้วเราก็ยกเบาะเข้าไป ปึ๊บมันก็จะล็อกนี่ อย่างนี้เรียกไม่ล็อกนะครับนี่ยกได้ ปึ๊บ แล้วก็ ยึดน็อต3ตำแหน่งนะครับ นี่น็อต ปึ๊บ พอไขน็อตเสร็จปุ๊บเราก็มาเบาะเล็กใส่กลับที่เดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับโช้คหลังมาเริ่มต่อที่โช้คหน้านะครับเราก็ไขน็อตล้อออกยกรถขึ้น แล้วก็ หาสามขามาลองนะครับเพื่อความปลอดภัย พอถอดล้อปุ๊บมันจะมีน็อตนี่นะครับ น็อต19 2ตัวบนล่าง แล้วก็น็อตแบ็คเบรกเบอร์12ตรงนี้ นะครับเราก็ถอดออกให้หมดแล้วก็มีน็อตโช้ค ด้านบน3ตัว ไขออกได้เลยนะครับ โช้คที่ถอดออกมาจากรถนี่ ปึ๊บ เราก็ทำวิธีเดิมเอาที่ล็อกสปริงมานะครับ ไขสปริงออก นี่แล้วก็มีน็อต ด้านบนหัวโช้คนี่เป็นเบอร์19แล้วก็ ยิงออกนะครับ ยิงเข้ามาเรียบร้อยปุ๊บ สปริงก็จะสั้นลง แล้วหัวโช้คเนี่ยครับเราก็ต้องใส่ให้มัน ตรงตามตำแหน่งมันจะเขียนบอกว่านี่ เอา ก็คืออยู่ตรงกับหูโช้คด้านล่างนะครับ เรื่องนึงนะครับ มันจะมีฝาเนี่ยฝาโช้คจะมีบ่าตรงนี้ ตรง นิ้วผมเนี่ยนะ เราก็ใส่เข้ากับบ่าตรงนี้ให้มันตรงกัน มันจะได้ล็อกฝาไม่ให้หมุนเวลาเราไขน็อตลงไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย โช้คสปริงใส่เข้าไป โดยวิธีการบีบแล้วก็คลายออกมาให้มันเข้ากับโช้คนะครับ แล้วก็ทำการใส่กลับเข้ารถที่เดิม น็อตตัวบน3ตัว ตัวล่าง2ตัว แล้วก็มีน็อตแป๊บเบรก1เส้น ใส่ล้อก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับ แล้วแต่รถมันจะโย่งๆเนี่ย แต่เห็นเลยว่ารถมันจะสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ต้องไปวิ่งสักพักหนึ่งให้โช้คมันเข้าที่ก่อนถึงจะไปตั้งศูนย์นะครับ นี่นะครับ มาตั้งศูนย์ที่ไทยเวิร์ค เครื่องฮันเตอร์ใหม่เอี่ยมตรงเป๊ะ